สวัสดีทุกคนนะครับผมเรามาต่อกันเลยดีกว่ากับยักษ์ตัวที่สิบสี่และสิบห้ากับ Shadow of the Colossus ใกล้แล้วใกล้แล้วโค้งสุดท้ายแล้ว ว่ามา ไถต่อ ศัตรูตัวถัดไป ผู้พิทักษ์ เป็นอิสระณนครต้องห้าม อีกฟากฝั่งของช่องเขา มันปรารถนาการทำลายล้าง เฮ้ย แค่นี้เองเหรอ เป็นพวกยักษ์ดื้อเหรอชอบตบตีข้าวของ เมื่อกี้ผมพูดว่าอะไรนะ <laughs> ชอบตบตีข้าวของ ตบตีข้าวของอะไรวะ ทำลายข้าวของเออ ขึ้น อย่าไปเรียกมัน <laughs> กูรำคาญมันจริงๆ มันน่าจะมีปุ่มขึ้นกับปุ่มแยกแบบไอ้ปุ่มขึ้นกับปุ่มเรียกแยกกันเนาะ แม่งเรียกอยู่นั่นแหละน่ารำคาญ เรียกจนกูจำชื่อม้าได้แล้วเนี่ย ชื่อมึงกูยังไม่รู้เลย ตรงนี้แน่ๆ ที่แบบแม่งดูบอสไฟมาก น้ำ น้ำใสมาก ดูดิ น้ำยังสวย โคตรดี เก็บ <laughs> กำลังจะเก็บดาบแล้วโดดเลยแบบ แม่งเอ่ย อุ้ย มหานครโอลิมปัส นี่มันลานบอสไฟชัดๆ เฮ้ย สัมผัสนอกสัมผัสใน ฮึบ ต้องมี ต้องมีอะไร ต้องมีอะไร ต้องไม่น่ามีอะไร ลงไปข้างล่าง น่าจะอยู่ฝั่งนี้ ชัดเจน นั่นหรือเปล่าวะน่ะ มันยืนอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า แม่งใช่จริงๆด้วย โอ้โห ตัวแบบนี้อีกเลย โอ้โห หมูป่า หมูป่าบ้าใบ้ เกลียดตัวแบบนี้ยังเลย มันอยู่ที่หลังอ่ะ ใช่แน่ๆ แม่งอยู่ที่หลังอ่ะ แล้วเราจะ แล้วเราจะทำยังไงวะ เข้ามาดิ เข้ามาดิ ผมว่าแม่งอยู่ที่หลังแน่ๆเลย อืม นั่นน่ะมันอยู่ที่หลังจริงด้วย มันกลัวไฟเหมือนกันปะวะ มันขึ้นไม่ได้ปะวะ จะขึ้นมาได้ปะวะ มันต้องมีอะไรดิมัน มันได้ขึ้นมา มันต้องมีอะไรอยู่แล้วแหละ เฮ้ยนั่น นั่น นั่นคืออะไร นั่นคืออะไร ไหนตอบ ข้างบนผมเห็นเหมือนมีอะไร ปักอยู่สักอย่าง เอาต้นไม้ไม่มีอะไร อืมใช่จริงๆด้วยใช่จริงๆด้วย ไปไหนไปไหนฝั่งนู้นใช่ไหม ฝั่ง นู้นใช่ไหมโอเค งั้นไปเรื่อยเลยงั้นไปเรื่อยเลยไปเรื่อยๆเลย ไม่รู้เหมือนกันไว้ทำอะไรแต่ไปเรื่อยๆเลย ต้องมีสักอันหนึ่งอะ บอกว่าให้ ชนมาไง อืม เอ็นไปฝั่งนู้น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  ฮึบ โอเคขึ้นไปขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นไป ฮึบ ฮึบ ฮึบมันต้องมีอะไรดิวะมันจะผมไปไหนวะ เอ้ย ชนมาไอหมูไอหมูไอ ยิงเข้าไปในลูกตาแม่งติดก้อนหินอืม ทำให้มันโมโห ทำให้มันโมโห โอเคไปฝั่งนู้นต่อ ไม่รู้อะไรเหมือนกันแต่ ไปก่อนแล้วกันโอ้โหแล้วลงมาอย่างต่ำ ขึ้นไป ขึ้นไปยี่ถ้าล่วงถ้าเกิดเราล่วงไปแล้วเราเกาะไม่ทันทำไงวะเนี่ย อยู่ไหนวะ อืมเฮ้ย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 โอ้โหโอ้โห วิ วิวิมึงนี่มันสไปเดอร์แมนจริงๆขึ้นไปไปอีกทีนึง ไม่ชนเหรอไม่ชนไม่ชนกูย้ำไม่ไม่ชนกูย้ำไม่ชนกูย้ำไม่หาเหลี่ยม อืม ฝั่งโน้น ฝั่งโน้นฝั่งโน้น ฮึบ โดดโดดแบบเททั้งตัวเลยเมื่อกี้นี้ เหมือนจะลงไปนอนแอ้งแม้งยังไงไม่รู้ ขึ้นไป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 โอเค เฮ้ย เห็นแล้วจากนั้นเราน่าจะ กระโดดแล้วไปเกาะโอเค มันจะเข้าใจมันจะเข้าใจ มันไม่อาจตามเจ้าไปยังยอดหอคอย มุ่งหน้าต่อไปอ๋อโอเคโอเคโอเค โอเคเลย โอเคเลยโอเคเลยโอเคเลย มุ่งหน้าต่อไปมุ่งหน้าต่อไป ไปยังหอคอยไหนอ๋อหอคอยที่มันลงมาเหรอ อ๋อนี่เรานี่เรากำลังกำลังอ้อมกลับไปใช่ไหม โอเคโอเคโอเคกูเข้าใจแล้วกูเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว อืม มาย้ำมา ย้ำมาอย่าลีลา ย้ำมาอย่าลีลาอย่าลีลา น่าจะรู้เนี่ยอืม มันหล่นลงไปอย่างนั้นได้ยังไงวะ เออ อือตาย กูตายแล้ว โดนหินทับขนาดนั้น เอานอนไปแล้วไปยังหอคอยถัดไปยังหอคอยถัดไป โดดโดด ไม่รู้ใช่หรือเปล่าแต่น่าจะใช่ น่าจะใช่ ทางไหนต่อวะ ทางไหนต่อวะ ฮึบ เดี๋ยวนี้มันทางที่เราลงมาไม่ใช่เหรอ ฮึบใช่ไหมนี่ไม่ใช่เลยชัดเจน นี่มันทางที่เราลงมาชัดๆ มันอยู่ไหนวะ มันจะอ้อมขึ้นมาเหรอไม่น่าจะ ต้องเข้าไปทางไหนวะ ตรงนี้แหละตรงนี้แหละตรงนี้แหละ เอ่อ ฮึบ ไม่ใช่เหรอวะ จะขึ้นไปยังไงวะ หรือว่ากระโดดเกาะหินตรงนี้ ไม่ใช่อยู่ดี เอ่ม เราลอดมานี่แล้วจะไปไงต่อวะ ตรงเนี้ยมันมันขึ้นได้ไหมเหมือนจะขึ้นได้แต่มันก็ขึ้นไม่ได้อะ หรือว่าเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมเราไม่ถูกต้องไม่ใช่เหลี่ยมเราก็ถูกต้องรอแป๊บนึงเพื่อน อุ๊บโอ้โห มึงตามตูดกูมาเลยกูอยู่ไหนเนี่ย ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา เร็วโอ้โหบอกให้ลุกขึ้นมาไงก่อนมันจะซ้ำ ลุกขึ้นมาเชื่อมันลุกไวยังไงวะ เชื่อมันกดลุกไวยังไง เฮ้ยมึงลุกดี เอ้า งิ้วก็ตายดิ เชื่อมันเชนซีซีอ่ะแล้วมันจะลุกยังไงอ่ะ แม่งเอ้ยสรุปไม่ได้ยากอะไรเลยแม่งไม่ได้ยากอะไรเลยผมแม่งแค่คนเป็นความเป็นคนมีความอดทนที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินแค่นั้นเองแต่แม่งไม่ได้ยากอะไรเลยอพอไปดู spoil มาแล้วสมเพชตัวเองชิบหาย อืมทั้งๆที่ก็ทำถูกแต่เสือกไม่มีความอดทน อดกลั้นอะไรทั้งนั้น เข้ามาเข้ามากูรู้วิธีเล่นกับมึงละ เข้ามา แม่งก็ขึ้นมาถูกแล้วแท้ๆมึงมานี่ เดือดร้อนกูอีก เดือดร้อนกูอีก อืม อืม มันยังไงฮึฮึ ยังไง แล้วจะโดดขึ้นหลังมาได้ไงวะ อ้อมเหรออ้อมกลับที่เดิมเหรอ ใช่ใช่ไหม แม่งน่าจะใช่น่าจะต้องอ้อมกลับไปถ้ามันมีรูมาอย่างนั้นอะ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย ปิยดากลับมาฝั่งนี้ มารอบนี้มึงโดนแน่รอบนี้ <laughs> รอบนี้มึงโดนแน่แน่ แม่ง กับไอ้เคส หมูโง่ๆตัวเดียวจะหมดเป็นชั่วโมงแบบชั่วโมงชั่วโมงจริงๆอ่ะ ขึ้นมา ตามมานี่ อืมอืมเฮ้ย ทำไมมันร่วงง่ายขนาดนั้นวะ ขึ้นไปขึ้นไปแล้วปักก่อน อืม ได้ทีเดียวทีเดียวกูว่าเอาทีเดียวกูว่าเอา เอาหมดแหละ เอาหมดแหละมึงขึ้นมามึงขึ้นมามึงขึ้นมา ขึ้นมา ขึ้นมาอืม ขึ้นมา อืม ทีเดียวกูว่าเอา ทีเดียวกูว่าเอาสองทีกูแถมไปด้วย วน เฮ้ยปีนปีนปีน มาดิมาดิมาดิทำกูหงุดหงิดมานี่ดิมานี่ดิ ลุกขึ้นมาเกาะหลังมันไว้ อืม ขออีกทีขออีกที ขออีกทีเถอะอีกทีได้ไหม อีกทีก็ยังได้ มามา มากูย้ำ ขึ้นมามึงชนมาอยู่ไหนวะ อยู่ไหนวะเฮ้ย มานี่ มาชนมา เกาะมามา มันยังไงมันยังไงมึงมึงต้องให้กู มาโหมาโหมามาโหอะไรวะ โมโหจน ลิ้นรวนหมดแล้วแม่งลิ้นรวนหมดแล้ว มากูรีใหม่ได้กูรีใหม่ได้ เสาไม่พังกูรีได้ทั้งวันอ่ะ ปึ๊บ มารอบสุดท้ายแล้ว รอบสุดท้ายแล้วมานี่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 ส่องเข้าตาแยงตาแม่ง มา ชนมา มา ไอ้ที่นี่กวนตีน ขอให้ชนมา เอาบั๊กอีก อ้าวกูมั่วเลย ไม่ได้เหรอได้เหรอตรงนั้นก็ได้เหรอ ตรงถ้าตรงนี้ได้ มึงก็ จบแค่นี้แหละไอ้เวนเอ้ยทำกูหมดไปเป็นชั่วโมงชั่วโมง มึงจะบ้าหรือไง พี่ซ้ำซ้ำแม่งได้ไหมฟันฟันแม่งซ้ำดิฟันอืมไม่ทันได้ฟัน ฮี ไอ้เปรตเอ้ย แม่ง หงุดหงิดตัวเองด้วยแม่งความอดทนต่ำเหลือเกินก็อีแค่ยืนรอหน่อยก็ไม่ได้ จะบ้า และกล้องก็ไม่ไม่คิดจะแพนไปให้เห็นแล้วนะรูปปั้นที่เหลือผมก็ขี้เกียจจะวิ่งไปเหมือนกัน มาตัวต่อไปอะไรว่ามา ประตูตัวถัดไป ยักษ์ใหญ่ล่วงหล่น ลงสู่หุบเขา มาทำหน้าที่คุ้มกัน นครพังพินาศ โทแน่ๆยักษ์ใหญ่อืม เสียงกูไปหมดเลย แม่งแม่งยังไม่ยังไม่เลิกหงุดหงิดเดี๋ยวเราปรับอารมณ์กันแป๊บหนึ่ง ไปครับผมเราไปกันดีกว่าเดินสิครับเดินเดินสิครับผมโอเคเราไปกันดีกว่าครับผม ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเมื่อกี้ถือว่าเออไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ต้องเสือกวิ่งขึ้นมาครับน้องม้าไปข้างล่างไอเวน ลงมานี่เดี๋ยวก็ติดบันไดอีกกูรำคาญ ทางไหน โอ้โหวนรอบด้านวนรอบทิศ แม่งอยู่ตรงนู้น มันบอกว่ายักษ์ใหญ่ล่วงหล่นลงสู่หุบเขาแสดงว่ามันมันอยู่ในหุบเขา น่าจะต้องลงไปข้างล่าง มันคือที่นี่แน่ๆ มันจะขึ้นมาอย่างไงวะ ต้องเดินเท้าเหรอ มีที่ปีนเหรอวะ ไม่ได้ปีนไม่ได้ เพื่อน กูต้องไปยังไง วิ่งเลาะดูเลย เลาะเลาะเลาะอ๋อ <laughs> พี่กูหัวจะปวด ทางเข้าก็ออกบัลเลอร์บัลล่า ดันไม่เห็น ทางไหนก็เหมือนกันนั่นแหละ อุ้ยตรงนี้ดูดีว่ะ เก็บดาบแป๊บหนึ่ง โคตรโหด ไปดีกว่า มันอยู่ในนี้ใช่ไหม แล้วเสาอะไรเต็มไปหมด น่าจะกันมันออกมาแน่เลย ตรงนี้มีที่เออไว้เล่นสเก็ต คนบุ๊ก คนบุ๊ก คนบุ๊กแล้วคนยุคก่อนเขาเล่นสเก็ตบอร์ดนะผมเขาจะไหลปลื้ดไปตรงนี้ แล้วก็ไปหมุนตรงนู้นทีหนึ่งโอ้โหแล้วลานอย่างกว้าง เพื่อน นั่นอะไรอ่ะ ไม่ใช่ลาน กำลังจะถามเลยว่าถ้าไม่ใช่ลานนี้เหรอ ถ้าไม่ใช่ลานนี้แล้วจะเป็นลานไหน อย่าบอก อืม เออ อย่างน้อยตัวใหญ่แม่ง น่าจะสู้ง่าย ยังไงเพื่อน โผล่ขึ้นมาแม่งโผล่จริงๆด้วย เข้าไปไม่รับ แม่งมาหาเองถึงบ้านเลย นี่มันในลิงนั่นย้อมแมววะเนี่ย อยู่ไม่ได้ อยู่ไม่ได้ มันขึ้นข้างบนนี้แน่ๆ มีให้ขึ้น มีให้ขึ้นต้องขึ้นแน่ๆ วิ่งกลับ วิ่งกลับเลยเพื่อน วิ่งกลับเลย วิ่งกลับเลย เอ็งวิ่งกลับเลย เมื่อกี้เห็น เห็นที่ขึ้นอยู่บนพาน เห็นที่ขึ้นอยู่บนพานตา ตรงนี้แน่ๆ ชัวร์ชัวร์ชัวร์ขึ้นไป ไม่ใช่เหรอวะ เชี่ยแล้ว เชี่ยแล้ว มานี่ดิ เดี๋ยวทุบมาดิ ทุบมาดิ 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 ง้างดิ ง้างดิ นี่จึงง้าง แม่งกระทืบ นี่ไง กูนี่มันฉลาดจริงๆ กูนี่มันฉลาดจริงๆ มึงล้วงมา อะไรเนี่ยมึงล้วงมา ไม่จริง มึงล้วงมานี่ มึงล้วงเข้ามา ล้วงมือมา น่าจะล้วงปะวะ มันขยับไหล่ วูบ เชี่ย อะไรวะเนี่ย อยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย มุมกล้อง เฮ้ย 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 อยู่อยู่ อยู่ๆก็มีทางไปเกิดขึ้น อยู่ๆ อยู่ๆก็มีทางไปเกิดขึ้น ออก ออกขวานี้ได้ไหม มัน มันจับอะไรวะ อยู่ๆ อยู่ๆก็ได้ทางไป โอเค โอเค แต่ว่า อ๋อ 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 ยังก็ยังมีอีก ผมมีขึ้นผมก็ขึ้นดิครับ เนี่ยชั้นบนสุดของแท้ เดินมานี่เดินมานี่เดินมานี่ เฮ้ย อ๋อโอเค จะไปตรงนู้นก็ไม่บอก มา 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 ไปเดินมานี่เดินมานี่เปลี่ยนใจละเดินมานี่เดินมานี่กูเปลี่ยนใจแล้วโอ้อยู่ที่แขนเลยเหรอ อยู่ที่แขนอยู่ที่แขนขวา เห็นแล้วเมื่อกี้เนี่ย อืมสองหน้าสองตาให้โกรธสองตาให้โกรธ อุ้ย อุ้ยคือกูโดนหรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ย อุ้ยเฉียดตูดไปหน่อยเดียว โอเคให้มาเดินผ่านตรงนี้สินะ ให้มาเดินผ่านตรงนี้สินะ เดินมาเดินมา เดินมานี่ดิ อุ้ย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 ตกใจตกใจตกใจหมดนึกว่าจะขึ้นไม่ได้แล้ว อืมเมื่อกี้เห็นอยู่ที่แขนแขนขวาอันหนึ่งด้วยนะ อืม ทำไมมันถึงโชว์สองอันพร้อมกันเลยวะ หรือผมคิดเองวะ อืม ง้างง้าง ง้าง อืมผมน่าจะคิดไปเองว่าที่แขนขวา ฟื้อมึงแตกดิมึงแตกสักทีดิ แม่งแม่งแม่งแขนขวายิงด้วยแม่งแขนขวายิงด้วยขึ้นไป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 เออ อยู่ไหนวะหมายถึงผมมาอยู่ไหนวะ ลงมา ลงมา ลงมาลงมา เฮ้ย stamina จะหมด stamina จะหมดขอแทงก่อน อืมทีเดียวพอดี อีเดี๋ยวมันต้องแบบเนี้ยแบบเนี้ยแม่งสู้ง่าย เดี๋ยวมี phase สอง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย มี phase สองเหรอ มี phase สองเหรอวะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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 ยืน ยืนยืนได้ไหม ยืนได้ไหมขึ้นไป ขึ้นไป ขึ้นไปแม่งเลยแต่มีน่าจะหมด แม่งเอ้ยแม่งเอ้ยลงไปรี ลงไปรี หรือว่าเมื่อกี้นี้เรา stamina หมดก่อนว่าเราแทงมันไม่ได้ทีสุดท้าย นั่นน่ะ แขนซ้ายมีไหม แขนซ้ายแขนซ้ายไม่มีว่ะ ถ้ารอบนี้ยังไม่ได้อีกผมว่าแม่งบั๊ก กูต้องรีอ่ะเนี่ย อืม นี่กูต้องรีจริงๆเหรอเนี่ย มันไม่มีตรงไหนจะให้แทงแล้วนะ อันนี้มันแทงไม่เข้าแล้วอะ เฮ้ย คือแม่งอยู่ที่พุงวะ มีไหม มันยังไม่มีนะ เฉยเฉย ผมว่าไม่น่าจะบั๊กไปแล้วแหละดูทรงแล้วดูทรงแล้ว ดูทรงแล้วคงบั๊กไปแล้ว อืม กูต้องไปรีใหม่อ่ะเนี่ย ถามจริง เอาจุดอ่อนของมันที่ซ่อนอยู่ ใช่เหรอมีจุดอ่อนที่ซ่อนอยู่อีกเหรอ แล้วมึงไม่บอกกูตั้งแต่เมื่อกี้อ่ะ เมื่อกี้มึงไม่พูดอะไรสักคำเลย ให้กูวิ่งวนไปวนมา ผมว่าแม่งใช่ว่ะ ไม่อยู่ที่มืออ่ะ ที่มือสักข้างหนึ่งเมื่อกี้เนี่ยแต่จำไม่ได้แล้วมือข้างไหน ข้างนี้ปะวะข้างนี้ปะวะ อยู่ที่มือข้างนี้หรือเปล่าอยู่ที่มือข้างนี้ จริงจริง แม่งไม่ถึงอีก มีวิธีอื่นขึ้นไปมือปะวะ มันจะขึ้นไปยังไงวะ มามา มาดิมึงเจอสปอยอะไรกันกู แต่เลือดมึงจะพอไหมเนี่ย ไงนี่ไง มันจะลดมือลงมาแล้ว เอ้ยมันจะไปเกาะทันยังไงวะ ยิงเข้าไปยิงเข้าไปแล้วเกาะ จังหวะนี้จังหวะนี้เกาะเกาะ ทุบมาทุบมา ทุบมาทุบมาทุบมาเออจังหวะนี้จังหวะจังหวะชาวบ้านอือหืออือหืออือหือ อือหือลงมาดิ เช็ดโดดลงมาเช็ดไปเกาะข้างบนทำไม ไปเกาะข้างบนทำไม กูกูจะไม่ไหวกับมึงแล้วกูจะไม่ไหวกับมึงแล้วกูจะไม่ไหวกับพวกมึงแล้ว กู จะไม่ไหวกับมึงแล้ว อืม ขออีกทีขออีกที ขออีกทีอย่าเปลี่ยนจุดขออีกที กูไม่ไหวแล้วกูสองสองชั่วโมงสองชั่วโมงครึ่งแล้วสองตัวสอง ชั่วโมงครึ่งแล้วเชี่ย อี หมดคำจะพูดกูหมดคำจะพูดกูหมดกูหมดคำจะพูดงักดาบออกมางักดาบออกมากระทืบแม่งกระทืบแม่ง เปรตเอ้ย โอเค แยกย้ายไปเข้าไป บ้านใครบ้านมัน หงุดหงิด